เมื่อวานนี้กลุ่มอดีตคนเสื้อแดงที่ขอนแก่นนะครับรวมตัวกันที่หน้าที่ว่าการอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ครับนำโดยนางนิตยานาโลอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงภาคอีสานครับ
ค่ะ
ในฐานะรองประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นเรารักประเทศไทยเมื่อวานนี้ร่วมกับตัวแทน ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานเลยนะครับ
โอ้โหค่ะ
รวมตัวกันครับเพื่อแสดงออกนะครับปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และร่วมรำลึก สิบสาม ตุลาวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ใส่เสื้อสีเหลือง นะครับ แล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับแล้วก็มีการแถลงจุดยืนนะครับประกาศก้องให้โลกรู้
ค่ะ
ถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ กราบเบื้องพระบาทสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดไปนะครับมาดูประเด็นการเมืองการเคลื่อนไหวของอีกปีกหนึ่ง